จริงๆมีในมุมมองของคนเวียดนามด้วยเช่นกันนะครับที่เขาเข้าใจอย่างลึกซึ้งว่าจริงๆไทยนะไม่ใช่ประเทศที่อ่อนแอนะแต่เป็นประเทศที่เลือกทางที่มันเบาๆทั้งๆที่มีขุมพลังต่างๆซ่อนอยู่ มีการกล่าวถึงกันต่อนะครับว่าถ้าไทยเลือกเปลี่ยนท่าทีแทนที่จะเป็นเพื่อนบ้านที่ใจดีแต่เป็นผู้คุมเกมทั้งภูมิภาคไปเลยมันเป็นสิ่งที่ไทยจะทำก็ทำได้นะถ้าจะอยู่ในภาพลักษณ์แบบนั้นผลลัพธ์ก็คือมันสั่นสะเทือนได้ทั้งเพื่อนบ้านทั้งหมดเลยที่อยู่ข้างเคียงติดติดกับไทยก็ไม่ต้องระบุชื่อนะ หรือแม้แต่เวียดนามเองก็อาจจะต้องวางแผนรับมือใหม่ถ้าไทยมาในท่าทีที่น่ากลัวแบบนั้นอันนี้ก็พูดถึงกรณีที่ตรงกันข้ามกับความใจดีที่ผมเล่าไปในคลิปวิดีโอก่อนหน้านะครับ อย่างกรณีหนึ่งนะครับที่คนเวียดนามเขากล่าวถึงกันก็บอกว่า อย่างเช่นการที่ไทยสามารถที่จะคุมเส้นเลือดใหญ่ของอินโดจีนได้หรือในทางความหมายก็คือการขนส่งโลจิสติกอะไรต่างๆนะครับ โดยอันนี้เป็นเรื่องสถานการณ์ที่เป็นสมมุตินะครับที่ชาวเวียดนามกล่าวถึงต้องบอกอย่างนี้มันไม่ใช่เรื่องจริงแต่ชาวเวียดนามก็พูดถึงนะว่าถ้าไทยจะทำแบบนี้มันก็พอที่จะทำได้อย่างเช่นอย่างนี้ครับถ้าไทยเลือกตั้งกำแพงภาษีคุมจุดผ่านแดนขัดขวางการขนส่งคือถ้าจะมาในเวนี้นะไม่ใช่เพื่อนบ้านที่ใจดีอีกต่อไปเนี่ย คือเขาบอกนะครับว่าถ้าเป็นแบบนี้ประเทศเพื่อนบ้านแทบจะไม่มีทางเลือกอื่นทันทีเลยนะ อันนี้คือสิ่งที่เป็นศักยภาพที่ไทยทำได้เนี่ยคือสามารถคุมเส้นทางการขนส่ง อย่างเช่นเหตุผลที่ถูกกล่าวถึงนะครับเพราะว่าอย่างกัมพูชาเองเนี่ยต้องส่งออกผ่านท่าเรือของไทยอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ อยากคิดจะส่งอะไรในกัมพูชาต้องพึ่งพาการส่งออกแบบเนี้ย หรือแม้แต่ลาวเองก็ยังต้องพึ่งพาเส้นทางหลักผ่านไปยังมาเลเซียด้วยที่จะไปค้าขายกับทางนน หรือเมียนมาเองก็ก็ต้องขนส่งสินค้าผ่านแม่สอดหรือแม้แต่เวียดนามเอง เวียดนามต่อให้มีทะเลเป็นของตัวเองนะแต่ว่าพอเพื่อนบ้านที่อยู่ข้างเคียงลาวหรือว่ากัมพูชาไม่มีทางหายใจ ถ้าไทยมีศักยภาพพอและทำแบบนั้นไปในเวนั้นไม่ใช่คนที่ใจดี สำหรับเพื่อนบ้านเรียกได้เลยว่าไทยจะเป็นประเทศที่น่ากลัวมากๆเท่าที่จะเคยเห็นมาเลยทีเดียว อันนี้คือตัวอย่างเรื่องนึงนะครับที่คนเวียดนามดันมองเห็นนะฮะว่าอย่างการที่ไทยคุมเส้นทางหรือว่ามีอิทธิพลมากๆในการที่จะเชื่อมโยงไปค้าขายอะไรต่างๆทางด้านโลจิสติกเนี่ย ไทยจะทำตัวเป็นพี่ใหญ่ที่ดูน่ากลัวก็ได้นะแต่ในความเป็นจริงไม่ใช่นะครับในความเป็นจริงไทยเป็นพี่ใหญ่ที่เปิดกว้างมากๆเลยทีเดียวนะกับเพื่อนบ้าน โดยในมุมมองของคนเวียดนามนะครับยังกล่าวถึงกันต่อในมุมนี้นะว่าจริงๆถ้าไทยจะลุกขึ้นมาเป็นผู้นำที่ใช้อำนาจในภูมิภาคนี้อย่างเช่นเวียดนามกำลังเติบโตใช่ไหมหรือว่ากัมพูชากำลังเติบโต คือไทยแทบจะอยู่ในจุดที่เป็นผู้นำได้เลยนะในการใช้อำนาจอย่างตรงไปตรงมา มันอยู่ในจุดที่ไทยจริงๆจะสามารถขึงสายให้ประเทศเพื่อนบ้านอยู่ภายใต้แรงกดดันคือทำได้โดยทันทีแหละมันไม่ได้ถึงขั้นจะต้องรอเวลาขนาดนั้น แต่ถ้าว่าความใจดีของไทยก็จะหายไปแต่ไทยน่าจะรักษาภาพที่เป็นมิตรกับผู้คนเอาไว้ซะมากกว่า นั่นคือสิ่งที่ผมมองเห็นเกี่ยวกับไทยคือไทยจะมีความใจดีแม้แต่เวียดนามเองแข่งขันกับไทยในบางเรื่องภาพรวมไทยก็ยังเป็นประเทศที่ดูใจดีอยู่ดีไม่ใช่ว่าจะเอาชนะจนไม่สามารถโงหัวขึ้นมาได้อะไรขนาดนั้น ในมุมหนึ่งที่ถูกกล่าวถึงนะครับบอกว่าเวียดนามน่ะรู้เรื่องนี้ดีนะจึงมักจับตามองไทยอยู่เสมอนี่แหละ เพราะว่าไทยแค่ไม่ออกมาในท่าทีแบบนั้นเฉยๆคือมันก็ตั้งคำถามอยู่ลึกๆในใจว่าถ้าวันหนึ่งไทยเลิกยิ้มไม่ใช่ประเทศยิ้มง่าย ประเทศอื่นๆจะรับมือไหวหรือเปล่า ขณะที่บางส่วนนะครับมีมุมมองนี้นะครับกล่าวถึงว่า เศรษฐกิจของไทยเนี่ยถ้าจะบีบเพื่อนบ้านเนี่ยเรียกได้ว่าดูดเพื่อนบ้านได้ทั้งระบบโอ้โห อย่างการที่เศรษฐกิจของกัมพูชาและลาวที่อยู่ท่ามกลางตรงกลางระหว่างไทยกับเวียดนาม ทั้งสองประเทศนี้แหละพึ่งพานักลงทุนหรือทุนจากไทยเกินกว่าครึ่งด้วยซ้ำในบางภาค หรือถ้าไทยเลือกที่จะถอนทุนหรือว่าโยกการลงทุนกลับประเทศหรือไม่ก็เลือกที่จะเข้ามาที่เวียดนามแทน ระบบเศรษฐกิจของทั้งสองประเทศนั้นแทบจะวูบทันทีเลยทีเดียว อย่างความเห็นหนึ่งของคนเวียดนามนะครับเขาบอกว่าถ้าไทยไปเปิดโรงงานใหม่ในยาจางแทนเนี่ยโอ้โหไม่อยากจะนึกสภาพเลยเอาแทนที่ต่างๆที่ไปลงทุนในกัมพูชา ผมคิดว่าคนกัมพูชานี่เสียงานเป็นหมื่นๆคนเลยทีเดียวทีนี้ก็ยังมีการถูกกล่าวถึงกันต่อนะครับเกี่ยวกับเรื่องที่ว่าเศรษฐกิจไทยดูดเพื่อนบ้านได้ทั้งระบบโอ้โหคำนี้ มันหมายถึงอะไร คือทำไมมันเป็นคำที่ดูน่ากลัวมากเลยนะฮะ อย่างในเรื่องนึงนะครับที่ถูกกล่าวถึงก็คือด้วยความที่ไทยเป็นฐานอุตสาหกรรมที่เพื่อนบ้านต้องพึ่งเกือบทุกสายการผลิตอยู่แล้วถ้ามองลึกๆลงไปนะต่อให้มานับเวียดนามที่ เป็นแหล่งผลิตที่ยอดเยี่ยมในยุคหลังๆก็ตามแต่จริงๆไทยเป็นฐานของทุกสิ่งทุกอย่างที่ต้องพึ่งอยู่แล้วมันมีความเชื่อมโยงและต้องพึ่งพา อย่างเช่นการที่ถูกกล่าวถึงนะครับกรณีของไทยกับการเป็นฐานการผลิตรถยนต์อะไหล่อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อาหารแปรรูปที่เรียกว่าใหญ่ที่สุดในอินโดจีนแล้วแหละ โรงงานไทยเนี่ยส่งออกไปทั้งกัมพูชาลาวเมียนมาแม้แต่เวียดนามเองก็ด้วย แบบที่ประเทศต่างๆยังไม่สามารถผลิตเองได้ยกเว้นก็แต่เวียดนามนี่แหละที่พอจะทำได้แต่สามประเทศก่อนหน้านั้นมันไม่ได้ถึงขั้นที่จะผลิตเองได้อย่างการที่กัมพูชาแทบจะไม่มีโรงงานผลิตอะไหล่รถหรือแม้กระทั่งพวกยารักษาโรคแบบครบวงจรนั่นก็ต้องพึ่งพาไทยอยู่ดีไปพึ่งที่อื่นก็ลองดู ลาวเองก็ต้องพึ่งพาสินค้าอุปโภคบริโภคจากไทยไม่ต่ำกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้ว ไหนจะพม่าที่นำเข้าทุกสิ่งทุกอย่างจากไทยเป็นหลัก ลองนึกภาพว่าถ้าไทยหยุดส่งออกแค่หนึ่งอาทิตย์นี่โอ้ยเพื่อนบ้านลองอดโอยแล้ว มันเหมือนชัตดาวน์ระบบค้าขายในตลาดทันทีเลยทีเดียวมันถึงขั้นนั้นเลย ก็ยังเห็นอยู่นะครับว่า เพื่อนบ้านในบางประเทศเขาก็ พยายามจะ เป็นปัญหาตรงนี้อยู่นะ ก็ลองนึกสภาพแล้วกันว่ามันต้องดิ้นรนแค่ไหนนะครับจากการที่ผลิตเองไม่ได้จะเอาที่อื่นมาแทนก็ไม่ใช่ว่าจะเร็วได้ขนาดนั้น อย่างไรก็ตามนะครับมีการกล่าวถึงในเรื่องนี้นะครับว่าไทยเปรียบเสมือนเป็นแบตเตอรี่ทางการเงินนะครับในแง่นี้ก็คือการลงทุนในแถบเพื่อนบ้านนั่นแหละ มีการขยายเพิ่มเติมนะครับอย่างในความเห็นหนึ่งบอกว่า ถ้าไทยหยุดซื้อไฟจากลาวอ๋อก็เท่ากับว่าเขื่อนลาวก็ล้มทันทีเลยทีเดียว อันนี้เขาพูดถึงกรณีของลาวซึ่งไม่รู้ถึงขั้นนั้นจริงหรือเปล่านะแต่น่าจะมีผลมากๆหรือทีนี้เขาก็พูดถึง กรณีของบริษัทยักษ์ใหญ่ของไทยนะครับที่ทำเกี่ยวกับภาคของการเกษตรการผลิตเนี่ย ถ้าบริษัทหนึ่งของไทยถอนฟาร์มไก่ออกจากกัมพูชาอุตสาหกรรมเกษตรเนี่ยโอ้โหหายวับพอสมควรเลยนะเนี่ย เรื่องนี้นะครับก็เลยถูกกล่าวถึงในแง่ที่ว่าไทยไม่ต่างอะไรจากเป็นแหล่งควบคุมกระแสเงินในระดับเศรษฐระบบเศรษฐกิจ อย่างเช่นธนาคารยักษ์ใหญ่ที่ปรากฏให้เห็นในลาวนะครับแต่เป็นธนาคารไทยนะหรือแม้แต่ในกัมพูชาก็ปรากฏให้เห็นหรือแม้แต่กระทั่งเครือธุรกิจวัสดุก่อสร้างของไทยที่อยู่ในบรรดาประเทศแถบเนี่ย รวมไปถึงเครือธุรกิจเกษตรและก็อาหารภาคของการผลิตที่ก็อยู่ในประเทศแถบนี้ด้วย มีเรื่องหนึ่งนะครับที่เปิดประเด็นมาก็คือด้วยความที่เส้นทางขนส่งนี่แหละมันเป็นปัจจัยที่ทำให้ไทยไม่ได้ครอบครองแค่พรมแดนแต่ครอบครองทางผ่านทางการค้าด้วย อันนี้ก็หมายถึงกรณีที่เพื่อนบ้านจะเข้ามาในไทยขนส่งไปตรงนั้นตรงนี้นะครับ ไทยไม่ต่างอะไรจากการครอบครองทางผ่านทางการค้าทุกสายสำคัญที่สุดในอินโดจีน แต่จะเห็นได้ว่าไทยก็เปิดมากๆเลยเปิดให้เพื่อนบ้านมากๆในแบบที่ไม่หาทางที่จะทำให้ตนเองมีข้อได้เปรียบในเรื่องที่จะเอาเปรียบเพื่อนบ้านได้ไทยดูเหมือนจะไม่ทำอย่างนั้นเลย มีการกล่าวถึงครับในมุมนี้ว่านึกภาพตามง่ายๆนะ เอาแค่ถ้าไทยขึ้นค่าผ่านแดนหยุดระบบขนส่งหรือว่าชะลอใบอนุญาตส่งออกอะไรแบบนี้คือปัจจัยที่จะเล่นในเชิงตุกติกเนี่ยแต่ไทยไม่เลือกที่จะทำอย่างนั้นเลยไง ประเทศเพื่อนบ้านเรียกได้ว่าหายใจติดขัดทันทีถ้าไทยจะแสดงอำนาจให้เห็นอิทธิพลในมุมนั้น โอ้โหผมดูจากหลายๆมุมมองนะก็มีความรู้สึกว่า บ้านเราก็ใจเย็นอย่างที่เขาพูดถึงกันจริงๆนะ คือใจเย็นไม่พอใจดีด้วยอีกต่างหากนะครับก็จะหาทางที่มันติดปัญหากันน้อยๆให้มากที่สุดนะเหมือนว่าไทยเราจะไม่อยากจะมีปัญหากับใครเท่าไหร่ต่อให้จะเป็นตัวเล็กกว่าหรือตัวใหญ่กว่านะได้ชัดเลยว่าในสายตาเพื่อนบ้านไทยมีอิทธิพลอยู่ในมือก็จริงแต่เป็นการแสดงออกแบบนี้จนได้ภาพลักษณ์ความใจดีและใจเย็นไป จากความเห็นหนึ่งของคนเวียดนามครับบอกว่าสำหรับผมคนเวียดนามไม่เคยมองว่าไทยจะอ่อนแอหรืออ่อนโยนอะไรขนาดนั้นนะ แต่เรารู้ดีว่าไทยมีกำลังแล้วก็เลือกที่จะวางตัวเป็นกลางเพื่อรักษาสมดุลระหว่างพลังที่มี และภาพลักษณ์ที่พวกเขาต้องการด้วย ไทยไม่ได้ต้องการภาพลักษณ์ที่ดูน่ากลัวในสายตาเพื่อนบ้านอย่างจีนเห็นได้ชัดจากการที่จีนเข้ามาต่อให้เป็นยักษ์ใหญ่ระดับโลกนะแต่จะจีนเนี่ยก็จะวางตัวเป็นอีกแบบไปเลย คือมีภาพลักษณ์ที่ผู้คนก็จะต้องแคร์เขาสักหน่อยอะไรแบบนั้นจริงๆไทยเองจะทำแบบจีนก็ได้นะ เอาเป็นภาพลักษณ์ที่แบบว่าเพื่อนบ้านก็ต้องแคร์ฉันสักหน่อยแต่กลายเป็นว่ามันไม่ใช่แบบนั้นเลย แต่มีเรื่องหนึ่งที่สำคัญนะครับที่ถูกกล่าวถึงก็คือการที่ไทยเป็นจุดเชื่อมโยงโลกทั้งใบให้กับเพื่อนบ้านโดยไม่รู้ตัว โลกทั้งใบก็คือ เรื่องของการบินนั่นเองนะฮะ อย่างในความเห็นหนึ่งครับกล่าวถึงว่าถ้าอยากไปจีนเองยังต้องไปขึ้นเครื่องที่สนามบินในไทยเลย หรือจะส่งของไปยุโรปยังต้องใช้บริการไปรษณีย์ขนส่งจากทางฝั่งไทย โอ้โห อันนี้มันยุคไหนเนี่ย แต่ถ้าพูดถึงสายการบินด้วยความที่สนามบินไทยมีเที่ยวบินเยอะ เยอะมากเลย หรือเรียกได้ว่าถ้าเอาเพื่อนบ้านเล็กๆนะ ก็เกือบทุกประเทศรวมกันยังไม่ได้เท่าไทยประเทศหนึ่งเลย สุวรรณภูมิแทบจะกลายเป็นเกตเวย์ของทั้งภูมิภาค จะเห็นได้ว่ามีนักเดินทางจากโลกตะวันตกตะวันออกกลางหรือแม้แต่มาจากญี่ปุ่นหรือเกาหลีใต้ คือถ้าจะไปกัมพูชาลาวหรือแม้แต่กระทั่งเวียดนามตอนกลาง พูดให้เห็นภาพง่ายๆกับความเป็นศูนย์กลางทางด้านอากาศที่ทรงพลังที่สุดในภูมิภาค สนามบินสองแห่งของไทย แม้จะเป็นแค่สองแห่ง แค่สองแห่งนี่แหละมีจำนวนเที่ยวบินต่อวัน มากกว่าสนามบินกัมพูชาลาว เมียนมารวมกันทั้งประเทศซะอีก ซึ่งไม่ต่างอะไรจากการที่ไทยกำลังถืออำนาจเชื่อมโลกอยู่ในมือ เรื่องนี้ทำให้มีความเห็นอย่างหลากหลายนะครับว่ามันก็มีส่วนจริงอยู่บ้าง อย่างที่เห็นนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เป็นคนดังที่ทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับท่องเที่ยวนะ เขายังทำคลิปวิดีโอเลยว่าจะไปเที่ยวเขมรเนี่ยเขายังต้องจำเป็นที่จะต้องบินลงไปที่ประเทศไทย และกลายเป็นว่าได้ถ่ายคลิปทริปเที่ยวกรุงเทพ คือก็ได้แวะกรุงเทพก่อน แล้วก็ได้สำรวจกรุงเทพ กลายเป็นว่าคลิปวิดีโอที่ถ่ายที่กรุงเทพนั้นดังกว่าซะอีก ก่อนที่จะไปพนมเปญในภายหลัง ทั้งที่ตอนแรกตั้งใจที่จะไปที่กัมพูชาให้ได้ มันก็เป็นอย่างนั้นไปซะงั้น ทุกอย่างดูเหมือนล้วนจะเริ่มที่ไทย จะไปจบที่เพื่อนบ้านก็ต้องผ่านที่ไทยอยู่ดี เรื่องนี้นะครับก็มีมุมมองนี้นะครับว่า มันอาจจะฟังดูแรงนะ ถ้าไม่มีไทยแล้วเพื่อนบ้านจะทำยังไง มันเป็นเรื่องที่น่าคิดต่อมาก อย่างไรก็ตามนะครับ เรื่องที่ถูกกล่าวถึงก็เป็นกรณีของเรื่องนี้ด้วยนะว่า อย่างเช่นมีภัยพิบัติเกิดขึ้นในแถบเพื่อนบ้านเนี่ย รู้ไหมว่าสนามบินของไทยนะมีส่วนสำคัญมากๆในการเชื่อมต่อสายการบินระหว่างประเทศ คือเวลามีภัยพิบัติเกิดขึ้นในแถบเพื่อนบ้าน สนามบินของไทยเนี่ยไม่ต่างอะไรจากการที่ส่งความช่วยเหลือไปได้อย่างรวดเร็วมากที่สุดที่หนึ่งเลยนะ คุณลองนึกภาพดูแล้วกันว่าถ้าเพื่อนบ้านเกิดภัยพิบัติขึ้นมาเอาแบบน้ำท่วมอย่างที่ผ่านมานะฮะ ประเทศไหนเราจะมีกำลังที่จะไปส่งความช่วยเหลือได้อย่างรวดเร็วถ้าไม่ใช่ไทย มีแค่ไทยเท่านั้นเลยนะที่จะรวดเร็วได้ หรือแม้กระทั่งความช่วยเหลือจากทั้งโลกถ้าจะเข้าไปถึงเพื่อนบ้านก็ต้องผ่านไทยอยู่ดี โดยก็มีการพูดถึงนะครับว่าหากไม่มีสนามบินไทยการขนส่งผู้คนสินค้าความคิดและก็โอกาสระหว่างประเทศเข้าสู่ภูมิภาคไปสู่ประเทศเล็กๆอีกทีเนี่ย มันถึงขั้นจะสะดุดได้ทันทีเลยนะ และถ้าหากเพื่อนบ้านคิดจะปลดตัวเองออกจากการพึ่งพาไทยคำถามสำคัญก็คือพวกเขามีทรัพยากรความพร้อมความเชื่อขนาดนั้นเลยเหรอ ทีนี้มันก็มีมุมมองที่ถูกกล่าวถึงในมุมนี้นะครับว่าถ้าเป็นสมมติฐานคือถ้ากัมพูชาแบบไม่คบค้าสมาคมกับไทยเนี่ยเท่ากับว่าการเชื่อมโลกของกัมพูชาเนี่ยก็หายไปในช่วงเวลาหนึ่งเลยทีเดียวนะ เมื่อทางเข้าโลกสู่กัมพูชาหายไปจากแผนที่บินของโลก ลองจินตนาการดูนะครับว่าถ้าเป็นเรื่องสมมติฐานนะ ลดระดับความสัมพันธ์กับไทยใช่ไหมล่ะมันไม่ใช่มีแค่เรื่องของการค้าขายผิดพรมแดน แต่มันคือเรื่องของการบินจากไทยไปกัมพูชาด้วย เที่ยวบินตรงระหว่างสองประเทศก็อาจจะมีน้อยลง ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดก็ตาม แต่ผลที่ตามมามันไม่ใช่แค่การเดินทางของคนไทยกับคนกัมพูชาเท่านั้นนะสิ แต่มันหมายถึงว่าคนทั้งโลกจะเดินทางไปเยือนกัมพูชา ไปเที่ยวกัมพูชาก็จะรู้สึกเหมือนหลงอยู่ในระบบการเดินทางที่มันไม่เป็นเส้นตรงเหมือนแต่ก่อน จากความคุ้นชินที่จะต้องแวะมาที่ประเทศไทยก่อน หรือว่าเชื่อมต่อไปที่กัมพูชาอีกที ก็อาจจะต้องสลับสับเปลี่ยนเส้นทางกันสักหน่อย เรื่องนี้มีการถูกกล่าวถึงกันต่อนะครับว่าคือต่อให้ไม่มีไทยนะ อันนี้ในมุมมองกลับกัน ยังไงคนทั้งโลกก็ยังเดินทางเข้าถึงกัมพูชาได้อยู่ดี แต่มันจะแค่ยากแล้วก็เหนื่อย และก็จะไม่คุ้มมากยิ่งขึ้น อย่างเช่นการเดินทางไปที่กัมพูชามันสามารถคุมคอสค่าเดินทาง หรือว่าตั๋วเครื่องบินในราคาที่มันสามารถประหยัดได้ แต่ถ้าเป็นอย่างนั้นก็อาจจะแพงขึ้น และมันจะคุ้มค่าที่จะไปไหม นั่นคือสิ่งที่นักท่องเที่ยวจะคิดอีกที ในขณะเดียวกันนะครับ มีมุมมองนี้ก็ให้มุมมองกันว่าคือการที่พยายามเดินห่างจากไทย การที่กัมพูชาพยายามจะเดินห่างออกจากไทย ตอนแรกมันอาจจะดูเป็นการยืนด้วยขาของตัวเองนะ แต่ในโลกของความเป็นจริง ซึ่งทุกอย่างดันไปเชื่อมโยงกับไทยอยู่แล้ว สำหรับในภูมิภาคนี้ การไม่มีไทย การไม่พึ่งพาไทยเท่ากับไม่มีสะพานหลักที่จะใช้เชื่อมต่อโลก หรือแม้กระทั่งเชื่อมโลกต่อมาที่กัมพูชา แน่นอนว่าเรื่องนี้มันต้องเอามาคิดเพราะว่ามันเป็นในยุคสมัยที่เวลาความสะดวกค่าใช้จ่ายคือปัจจัยหลักของทุกคนหรือแม้แต่นักท่องเที่ยวที่มาจากประเทศที่ร่ำรวยมากแค่ไหนก็ตาม พวกเขาจะคิดเรื่องของความสะดวกแน่นอนต่อให้มีกำลังใจที่จะจ่ายแพงมากยิ่งขึ้น หรือว่ามันจะไม่ได้ราคาแพงขึ้นก็ตาม แต่อย่างไรก็ตามความสะดวกคือสิ่งสำคัญที่สุด ใครจะกล้าเดินทางข้ามแม่น้ำโดยที่ไม่มีสะพานอีกต่อไปลองคิดดูแล้วกัน โดยเรื่องนี้นะส่งท้ายไว้ในมุมมองนี้นะครับว่า มันเป็นด้วยความที่เศรษฐกิจท่องเที่ยวของกัมพูชานั่นแหละ พวกเขาจำเป็นต้องพึ่งพานักท่องเที่ยวจากประเทศอื่นที่ไม่ใช่แค่ในแถบนี้ อย่างนักท่องเที่ยวจากยุโรป เอเชียตะวันออกส่วนใหญ่ที่จะเดินทางเข้ากัมพูชาไม่ได้ตั้งต้นที่บ้านของตนเอง ก็หมายถึงว่าไม่ได้เริ่มจากสนามบินบ้านเขา แต่เรียกว่ามันตั้งต้นอยู่ที่ประเทศไทย คือเขาจำเป็นจะต้องเดินไป เดินทางนะครับขอไป เดินทางไปที่ประเทศไทย เดินทางด้วยสายการบินแหละไปที่ประเทศไทย เขาเผลอเที่ยวกรุงเทพสามวันก่อน ก่อนที่จะข้ามไปเสียมเรียบด้วยซ้ำ ดังนั้นแล้วเมืองท่องเที่ยวอย่างเสียมเรียบ คือได้รับผลกระทบร้านค้า โรงแรม คนขับรถ รายได้จะหายไปในระดับหนึ่งเลย หากไม่มีไทยเป็นจุดเริ่มต้นในตรงนี้ โอ้โห เรื่องนี้แสดงให้เห็นนะครับว่าไทยมีบทบาทต่อแม้กระทั่งแหล่งท่องเที่ยวของเพื่อนบ้านเองด้วยนะ แล้วก็แสดงให้เห็นด้วยนะว่า คนทั้งโลกเข้าไปเที่ยวเมืองไทยก่อนด้วยซ้ำนะเนี่ยก่อนที่จะไปเที่ยวกัมพูชาท่านผู้ชมนะครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างอย่าลืมแสดงความเห็นกันด้วยนะครับเรื่องราวในวันนี้นะครับผ่านการเรียบเรียงแล้วก็มานั่งเล่าสู่กันฟังในสไตล์ผมนะครับถ้าชอบการเล่าสไตล์นี้พอดแคสต์แบบนี้นะฮะก็มาติดตามกันได้นะฮะมีหัวข้อถัดไปมาเล่ากันต่อในคลิปหน้านะครับวันนี้ขอบคุณสำหรับผู้ชมครับฝากเสื้อยืดแบรนด์ไทยสัญชาติไทยที่มุมซ้ายล่างของหน้าจอด้วยเช่นเคยนะครับเสื้อยืดแบรนด์ไทยนะใส่สบายมากนะครับที่มุมซ้ายล่างครับประหยัดด้วยนะวันนี้จบลงเพียงเท่านี้ครับแบบที่ผมใส่อยู่เลยสวัสดีครับ